บทที่ เก้าสิบแปด สูตรหินลับ หลังจากไม่ได้พบกันมากกว่าหนึ่งวัน ซื่อเฟิงพบว่าเจนเทลสโนและสมาชิกในกลุ่มของเธอ ได้เปลี่ยนอุปกรณ์แล้ว พวกเธอทุกคนสวมใส่อุปกรณ์สวยงาม ชุดอุปกรณ์ Flame Light เลเวล ห้า ที่พวกเธอสวมใส่เป็นอุปกรณ์ทีมที่ดีที่สุดในปัจจุบัน โดยอุปกรณ์นี้ตราบใดที่หัวหน้าทีมสั่งการอย่างเหมาะสม พวกเธอจะสามารถพิชิตโหมดปกติของ Dark Moon Valley ได้อย่างแน่นอน เกี่ยวกับ Dark Moon Graveyard แม้ว่าซื่อเฟิงจะมีชุดอุปกรณ์ Silver Moon ครบชุดแล้ว เขายังมีข้อกำหนดอีกมาก ตัวอย่างเช่น สูตรหินหลับขั้นสูง นี่เป็นเวอร์ชั่นเสริมแรงของหินหลับ สูตรของไอเทมนี้สามารถได้รับจากทีมดันเจียนเท่านั้น ยิ่งกว่านั้นมีเพียงบอสของดันเจียนเท่านั้นที่จะมีโอกาส drop เธอยังจำมาได้ พอแล้ว เนื่องจากเธอมาแล้ว ออกจากปาร์ตี้แล้วเราจะสร้างกลุ่มใหม่ เจ้าเยอเหอเดิมทีอยากแกล้งซื่อเฟิง แต่เจนเทลสโนหยุดเธอก่อนหนึ่งก้าวเจนเทลสโนยังโกรธเล็กน้อยจากก่อนหน้านี้ แต่หลังจากมองซื่อเฟิงอย่างรวดเร็ว เธอค้นพบอย่างตกใจว่าซื่อเฟิงได้ถึงเลเวล หก แล้ว ในปัจจุบันผู้เล่นเลเวล หก ในเมืองเรดลีฟทั้งหมดเป็นผู้เล่นระดับท็อป ก่อนหน้านี้เมื่อเธอพบซื่อเฟิง เลเวลของเขาไม่มีอะไรพิเศษ อยู่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเล็กน้อย ตอนนี้ที่เขาสามารถตามทันได้ ในระดับนี้จะเห็นได้ว่าความเร็วในการ level up ของซื่อเฟิงเร็วมาก ส่วนแบล็กกี้และคนอื่น ๆ ที่ยืนอยู่ข้างหลังซื่อเฟิง พวกเขาทุกคนอยู่เลเวล ห้า พวกเขายังติดอุปกรณ์บรอนซ์ครบชุด และมาตรฐานเช่นนี้ค่อนข้างดีในหมู่ทีมชั่วคราว ปาร์ตี้ของซื่อเฟิงจึงยุบ พวกเขาทุกคนเข้าร่วมทีมของเจนเทลสโนกิลและผู้เล่นรอบๆทั้งหมดเห็นซื่อเฟิงเข้าร่วมทีมของเจนเทลสโนเมื่อดูจากอุปกรณ์ของปาร์ตี้ซื่อเฟิง เห็นได้ชัดว่าซื่อเฟิงและคนอื่นๆ ไม่ใช่สมาชิกของอูโรบอรอส อย่างไรก็ตาม มันแปลกมากที่พวกเขายังสามารถเข้าร่วมทีมของเจนเทลสโนและเข้าดันเจียนด้วยกันได้ อุปกรณ์ที่ปาร์ตี้ของซื่อเฟิงสวมใส่ ดูไม่ได้มีระดับสูงมาก พวกเขาสวมเพียงอุปกรณ์บรอนซ์กระจัดกระจาย ไม่แตกต่างจากอุปกรณ์ของทีมชั่วคราวมากนัก นี่เป็นการต่อสู้สำคัญเพื่อการผ่านครั้งแรกของทีมดันเจียน เจนเทลสโนมั่นใจขนาดนั้นหรือที่จะได้รับมันได้อย่างง่ายดาย จึงเชิญกลุ่มคนแบบนี้ มีเพียงสแตบบิงฮาร์ทเท่านั้นที่รู้ความแข็งแกร่งของซื่อเฟิง ตอนนี้ที่ผู้ทรงพลังทั้งคู่ได้เข้าร่วม การแข่งขันเพื่อการผ่านครั้งแรกของ Dark Moon Graveyard เพิ่งจะยากขึ้นมาก พี่จาง นั่นคือเจ้าหนูที่จัดการคนของเรา Flaming Tiger แสดงความเกลียดชังเมื่อเห็นซื่อเฟิง งั้นเป็นเขาหรือ จางหลัวว่ายกคิ้ว เขาไม่สามารถช่วยได้ที่จะใส่ใจซื่อเฟิงมากขึ้น แล้วพูดเสียงทุ้ม เนื่องจากเขามีความเกี่ยวข้องกับเทพธิดาหิมะ อย่าไปสร้างปัญหากับพวกเขาในอนาคต ฉันไม่ต้องการให้เราไปต่อต้านกิลด์ชั้นหนึ่งตอนนี้ การสามารถกำจัดกลุ่มของเฟลมินไทเกอร์และมีความเกี่ยวข้องกับเทพธิดาหิมะ คนนี้ไม่ธรรมดา เขายังต้องสืบสวนคนนี้ หากคนนี้เพิ่งเข้าร่วมกับเทพธิดาโดยบังเอิญ เขาจะทำให้คนนี้จ่ายให้การกระทำของเขาอย่างแน่นอน ครับ ผมเข้าใจ พี่จาง เฟลมิงไทเกอร์จ้องซื่อเฟิง เพียงขบเคี้ยว เขาตอบ อย่างไรก็ตาม สถานการณ์ด้าน Martial Union แตกต่างออกไป สมาชิกของมาเชียลยูเนียนทุกคนไม่สามารถช่วยได้ที่ปรารถนาให้พวกเขาสามารถกำจัดซื่อเฟิงทันทีในทันใด โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอรอนซอร์ดไลออน ก่อนหน้านี้เขาแพร่ข่าวว่าจะฆ่าซื่อเฟิงกลับไปเลเวลศูนย์ ตอนนี้ที่เขาเห็นซื่อเฟิงไปถึงเลเวลหกสูงกว่าไอรอนซอร์ดไลออนเองหนึ่งเลเวล เขารู้สึกอับอายมาก กลุ่มแอสซัสซินเหล่านั้นทำอะไรอยู่ พวกเขาทำให้เขาล้างชื่อแดงและ level up ไปถึงเลเวลหกได้ด้วย แค่การที่ซื่อเฟิงยืนอยู่ในที่นี้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บ ทำให้แสงบนใบหน้าของไอรอนซอร์ดไลออนซีดลง ใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มด้วยความโกรธ ติดต่อกลุ่มแอสซัสซินทันที เกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่ บอส เป็นอะไร แอสซัสซินคนหนึ่งที่เฝ้าอยู่หน้าโรงแรมถาม เป็นอะไร ไอรอนซอร์ดไลออนเกือบหายใจไม่ออกด้วยความโกรธ เมื่อได้ยินคำเหล่านั้น เขาตะโกน ฉันบอกพวกเธอทุกคนให้ใส่ใจเยเฟิง แต่พวกเธอทำอะไรกันมา บอส เราคอยจับตาเขาอยู่ตลอด อย่างไรก็ตาม เยเฟิงไม่ได้ก้าวออกจากโรงแรมเลย ผมเดาว่าเขาต้องกลัว แอสซัสซินพูดด้วยความงงงวย พวกเธอคอยจับตาเขาอยู่ตลอด งั้นบอกฉันสิ คนที่ฉันกำลังมองอยู่นี้คือใคร ไอรอนซอร์ดไลออนส่งภาพหน้าจอถามอย่างเย็นชา เป็นไปไม่ได้ เราคอยจับตาเยเฟิงอยู่ตลอด และเขาไม่เคยออกมา แอสซัสซินตกตะลึงทันที มองภาพหน้าจอ พวกเธอเป็นขยะที่ดูแลคนเดียวไม่ได้ด้วยซ้ำ ออกจากมาเชียลยูเนียนทันที ฉันไม่อยากเห็นพวกเธออีกต่อไป ความโกรธท่วมจิตใจของไอรอนซอร์ดไลออนอย่างสมบูรณ์ หลังจากนั้นไม่นาน เขาหันไปจ้องซื่อเฟิง พูดกับผู้ใต้บังคับบัญชา เรียกคนมาให้มากที่สุดเท่าที่ได้ หลังจากพวกเขาเสร็จ dungeon ฉันต้องการให้เขาตายทันที บอสไอรอนซอร์ดนี่ไม่ใช่การเคลื่อนไหวที่ดีใช่ไหม ไม่ว่าจะมองอย่างไร เขายังมีความเกี่ยวข้องกับเทพธิดาหิมะ หากเราสร้างความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับอูโรบอรอส มันจะเป็นโทษต่อการพัฒนากิลด์ของเรา ข้างนอกบนถนน เราอยู่ด้วยชื่อเสียงของเรา ตอนนี้มีคนเหยียบชื่อเสียงของเราลงพื้น ใครจะสนใจอะไรอื่น ไอรอนซอร์ดไลออนพูดด้วยความดูถูก แล้วไงล่ะ ถึงเธอจะเป็นเทพธิดาหิมะ เธอยังไม่ได้เจอพ่อคนนี้เลย ฉันไม่เชื่อว่าผู้หญิงโง่ๆอย่างเธอจะทำอะไรฉันได้ หากเธอรู้จักเข้าใจสถานการณ์ ฉันยังสามารถให้หน้าเธอได้ ข้าไม่ ฉันจะฆ่าเธอกลับไปเลเวลศูนย์เช่นกัน บอสพูดถูก อาณาจักรของเทพ แค่มีผู้เล่นมากหน่อย มันเกลียดชังขนาดไหน ในรอบปีที่เราล้างโลกมาเชียว ตอนนี้เราก็สามารถล้างอาณาจักรของเทพเหมือนเดิม เราควรกลัวอะไร ผู้เล่นที่ตามไอรอนซอร์ดไลออนมาตลอดทุกคนแสดงความเห็นด้วย พวกเขาทุกคนปล่อยออร่าของหมาป่าจากร่างกาย ในความคิดของเขา คนเราต้องดุเมื่อเล่นเกมวูเซีย เมื่อเทียบกับเกมวูเซีย อาณาจักรของเทพแค่มีผู้เล่นมากกว่า ยิ่งกว่านั้น พวกเขาต้องพิจารณาปัญหามากมายทุกวัน อะไรดีจากการกังวลทุกเรื่องเล็กๆ น้อยๆ
ทุกอย่างจะได้รับการแก้ไขไหม หากพวกเขาแค่ฆ่ากิลด์ชั้นหนึ่งเหล่านี้จนยอมแพ้ พวกเขาเคยอาศัยการดุดัน เพื่อประสบความสำเร็จในเกมวูเซียก่อนหน้าที่เล่น และมันจะเหมือนกันในอาณาจักรของเทพ มีเพียงดรูอิดที่เพิ่งเข้าร่วมเท่านั้น ที่ส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ คนเหล่านี้บ้าไปแล้ว ซื่อเฟิงไม่ได้สังเกตการเคลื่อนไหวของมาเชียลยูเนียน เขาแค่หารือเรื่องความร่วมมือกับเจนทัลสโนว์ไอเทมที่ drop จาก dungeon จะแจกจ่ายตามความต้องการของอาชีพ หากทั้งสองฝ่ายต้องการอุปกรณ์เดียวกัน ไม่มีปัญหาหากเราแค่ roll ใช่ไหม เราไม่มีปัญหากับการแจกจ่ายอุปกรณ์ อย่างไรก็ตาม ฉันต้องการความสำคัญเหนือสูตรและวัตถุดิบสำหรับอาชีพไลฟ์สไตล์ เป้าหมายของซื่อเฟิงในการมาที่นี่ คือสูตรหินลับขั้นสูง ขณะที่อุปกรณ์ไม่ได้สำคัญกับเขาจริง ๆ เธอ อย่าลืมว่าเราเป็นคนที่พาเธอผ่าน dungeon ยิ่งกว่านั้น เธอรู้ไหมว่า สูตรสำหรับอาชีพไลฟ์สไตล์มีค่าขนาดไหน หลังจากได้ยินคำพูดของซื่อเฟิง เจ้าเยลเหอกระทืบเท้าด้วยความโกรธ ตะโกนเหมือนเสือดุร้าย สมาชิกคนอื่น ๆ ของทีม Gentle Snow ก็รู้สึกไม่พอใจ ซื่อเฟิงและปาร์ตี้ของเขาเป็นแค่กลุ่มผู้เล่นอิสระ พวกเขาใจดีมากแล้วที่ให้ roll เพื่อแจกจ่ายอุปกรณ์ แม้เป็นเช่นนั้น ซื่อเฟิงยังพยายามใช้ประโยชน์จากพวกเขา พี่เฟิงคำขอของเธอเกินไปเล็กน้อย ไม่ว่าอย่างไร อุปกรณ์ของเราอ่อนแอกว่าของพวกเขาเล็กน้อย และแม้แต่การผ่าน dungeon ก็จะเป็นปัญหาสำหรับเรา ทำไมเธอไม่เปลี่ยนข้อกำหนด แบล็กกี้แนะนำ แม้ว่าอุปกรณ์ของพวกเขาจะดีมาก แต่เมื่อเทียบกับชุดอุปกรณ์ของคนเหล่านี้ พวกเขาก็ยังด้อยกว่าขั้นหนึ่งอย่างชัดเจน การสามารถ roll สำหรับอุปกรณ์เป็นเงื่อนไขที่ดีแล้ว การไปแข่งขันสูตรสำหรับอาชีพไลฟ์สไตล์ ไม่มีใครจะยินดียอมรับคำขอเช่นนั้น พูดตรงๆ แม้จะไม่มีพวกเขาเข้าร่วม ทีมของ Gentle Snow ก็สามารถผ่าน Dark Moon Graveyard ได้เช่นกัน ซื่อเฟิงส่ายหัว เขาไม่รังเกียจหากเป็นสูตรอื่น อย่างไรก็ตาม เขาจะไม่ยอมแม้แต่ก้าวเดียวสำหรับสูตรหินลับขั้นสูง เขาก็ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดใด ๆ เพื่อหลีกเลี่ยงการดึงดูดความสงสัยของคนอื่น เพราะก่อนที่ทีม dungeon จะถูกพิชิต เว็บไซต์อย่างเป็นทางการ จะไม่เปิดเผยข้อมูลใด ๆ เกี่ยวกับการ drop dungeon ยี่สิบ คน จะ refresh เพียงครั้งเดียวทุก สาม วัน มีทีม dungeon ใกล้เคียงเพียงเท่านั้น และทุกอันล้วนมีค่ามาก ยิ่งซื่อเฟิงได้สูตรหินลับขั้นสูงเร็วเท่าไหร่ เขาก็จะได้เปรียบผู้เล่นคนอื่นเร็วเท่านั้นสำหรับเวิร์กช็อปอย่างของพวกเขาที่อยู่บนขอบ พวกเขายิ่งมีเหตุผลมากขึ้นที่จะไม่ยอม Gentle Snow ที่มีสีหน้าเย็นชาเหมือนน้ำแข็งก็เปิดปากครั้งนี้ สูตรสำหรับอาชีพไลฟ์สไตล์สำคัญมากต่อกิลด์ของเรา คำขอของเธอ ฉันไม่สามารถตกลงได้ หากคุณชื่นชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์ ในตอนหน้า การเจรจาต่อรองสำหรับสูตรหินลับขั้นสูงจะเข้าสู่จุดวิกฤต ติดตามความตื่นเต้นต่อได้ในบทที่ เก้าสิบเก้า การเจรจาที่ยากลำบาก บี แอล เค สนับสนุนการอ่านนิยายแปล โดยการซื้อหนังสือ ภาคโคมสวรรค์ข้ามเวลา รวม ลิงก์ s shopee co th slash ห้าสิบ no เก้าสาม il i ro nano machine รวม ลิงก์ s shopee co th slash หนึ่งเก้า n y h d ro ขอบคุณที่รับฟังและโปรดติดตามต่อ